ไม่ใช่เพลงจีบกันเป็นเพลง
ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้เป็นแบบว่าไปขอกันแต่งงาน
เขาให้ช่วยกันร้อง จีบสาว
เจมส์นั่นเลยไม่เคยคู่กับเจมส์
อาจจะ เชียร์ใครสักคนหนึ่งนะ แบบไปจีบใครสักคนแล้วอีกคนหนึ่งเป็นลูกคู่ลูกล้อลูกเล่นแบบแต่ง
ฉันไม่เคยคู่กับแก
อ่ะต่อไปขอเพลงผัวเมียพอๆกัน
อย่านะ
ไอ้ที่เมาเมื่อกี้เนี่ย
เสา
ไม่อยากร้องเพลงนี้อ่ะ
ไม่หรอก ยัง ดวงยังดีพอ
แต่พี่แพรวจ้า
เมื่อกี้คนที่บอกว่าตัวเองโชคไม่ดีอ่ะ ยกมือขึ้น
ไม่จะโชคดีแล้ว
แพรวาเจมส์
โชคไม่ดีอ่ะ เมื่อกี้เนี้ยที่บอกว่าโชคไม่ดียกมือขึ้นอ่ะ
นั่นแหละ
สองคนนั่นแหละ
ผัวเมียพอๆกันทำไมคะทำไมถึงพอๆกันคู่นี้
คือมันก็ไอ้นี่ก็เมาไอ้นี่ก็
ไอ้นี่ก็เมานมตลอดเวลา
ตลอดเวลาไอ้นี่ก็แบบเสียงแวดตะลัดตัดแต่ตลอดเวลาแม่มันช่างสมกันแล้วมันไปดูที่ยกมือเราไม่ได้
ให้จับฉลาก
เราไม่ได้หินเราไม่ได้บอกพูดอะไรไปล่วงหน้าเลยเขารู้ตัวเขาเองว่าต้องเจอเพลงมันๆแบบนี้ นั่นแหละชีวิต
อุ้ยแพรวาหนูต้องดีใจนะลูกเมื่อวานหนูเป็นสาวเหนือน่ะ วันนี้ก็เป็นสาวอีสาน
พี่แพรมางานหนัก
ไปได้หลายภาคมากนะเราเนี่ย
พี่แพร service จ้า
โอเคค่ะมะนาวไม่มีน้ำ
เมื่อกี้คือเพลงผัวเมียพอๆกันต่อไปโอเคมะนาว
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
อย่า
ซอยเต่า
เพลงนี้หนูเพลงนี้แบบอยากมาถึงมาข้าวอ่ะ
อยากรู้จัก
ชัวอะไรอย่างงี้
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งยกมือขึ้น
ต้นเหรอ
ผู้ชายหนึ่ง
ต้น
เอาไม่
อ้าวถูกต้อง
ไปเลย ทำไมหนูเดาอันเนี้ย ทำไมหนูถึงเดาว่าเพลงนี้ต้องเป็นสองคนนี้
เปล่าค่ะหนูเดาสองคนนี้ค่ะแต่ว่าเหลือสองคนนี้หนูก็เลยเดาสองคนนี้ค่ะ
เอา ไม่ได้หนุ่มนะ
ทำไมสองคนนี้ถึงได้เพลงนี้คะพี่ดี มะนาวไม่มีน้ำ
จริงๆแล้วก็เป็นการคือร้องคู่แบบลุกทุ่งเนี่ยสนุกอย่างหนึ่งคือ กัดกัด
ดูเห็นไหมจอยอยากร้องคู่กับพี่ต้น ชอบจิก
ไม่เข้าคู่นี้ใส่แว่นเนี่ยเข้ากันดีกว่า แว่นด้วยกันทั้งคู่เนี่ย นะแล้วมันจะ ข้อแง่แม่งอนกัดจิกกันแล้วจริงๆแล้วคุณไพวันกับคุณนิพารัตน์ตอนนั้นเขาก็เป็นแฟนกันด้วย
อยากร้องเพลงไอ้มาเมาเมื่อกี้ครับ
พี่ต้นสลับกันปะเนี่ยสลับกันเนี่ย
ได้
ต้องสำหรับเขาเลยแหละอยากดูหมีเมาอ่ะหมี ขั้วโลกหมีเมา
โอเคคู่สุดท้ายหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ไม่ต้องพูดแล้ว มันมีคน
รู้ไหมว่าทำไมตัวเองถึงได้เพลงนี้กัน
เพราะมันมีคนหนึ่ง
เป็นหนุ่มกาฬสินธุ์ไง
เป็นคนกาฬสินธุ์ไง
เขาไหมครับ
เพราะว่าเนื้อเพลงบอกว่า
เหลือสาวนาเกลืออยู่คนเดียวไม่ต้องสั่นหน้า
นี่ต้องกินเกลือเยอะแน่เลยบวม
ค่ะใช่ค่ะบวมน้ำ
นั้นนี่คือหนุ่มนาข้าวนั่นคือสาวนาเกลือ มาจากกาฬสินธุ์ จอยมาจากไหนนะ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพถ้าลงอีกนิดเดียวก็สมุทรสาครแล้ว เพราะว่านี่สมุทรสาครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจอกับกาฬสินธุ์ นั่นก็คือเพลงที่ได้รับเลือกกันไปเพลงร้องคู่นี่สนุกนะสำหรับเพลงโดยเฉพาะยิ่งเพลง ลูกทุ่งเนี่ยโอ้โหคู่นี้เราลองสนุกเสด็จญาติ ดูที่มันจะเป็นออกมาเป็นยังไง
หมีเมาเนี่ยค่ะ
เจ้าเศร้าเล่าไม่ได้
พี่
แค่เซอร์วิส
สนุก คู่ผู้ชายก็สนุกนะต้องนักเลง นักเลงจิ๊กโก๋สุดๆเลยนะ